สวัสดีครับช่องฮาระเล่นดนตรีนะครับ วันนี้เอาไปเลยแบบฝึกหัด การดีดเปลี่ยนสายเพื่อเพิ่มความคล่องของนิ้ว ทั้งมือซ้ายแล้วก็มือขวาเลย แบบฝึกหัดเนี้ยมันจะมีสองฟอร์มก็คือขาไปกับขากลับ ไปขากลับ ต่อไปไปแล้วกลับ สรุปที่จะได้สำหรับแบบฝึกหัดนี้ก็คือ มือซ้าย
นิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อย ส่วนมือขวานิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนาง
โชคดีครับผม